รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ เช้าวันจันทร์ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปุ๊กสมาพรชูกิจและทีมงาน Farm Channel มาแล้วค่ะ เจอกันยามสาย สิบนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะคะ กับเรื่องราวข่าวสารมากมายที่ทำให้การทำเกษตรเป็นเรื่องง่ายค่ะ ในช่วงแรกนะคะ พาคุณผู้ชมไปอัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจกันก่อน ติดตามได้ในช่วงของเกษตรรอบวันค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราอยู่กันที่ตำบลบึงปลาทู อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ เราจะมาดูวิถีการทำนาสมัยใหม่ ที่ใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อม กับเกษตรกรคนเก่ง นั่นก็คือพี่พิชัยโสทะ เกษตรกรต้นแบบของเราที่ได้รับรางวัลเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ สาขาอาชีพทำนาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ได้รับการส่งเสริมจากกรมการข้าวมาอย่างต่อเนื่อง จนประสบความสำเร็จจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมกันเลยค่ะ
เดิมทีตั้งแต่เริ่มทำนามาจริงๆแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เนี่ยเราก็เริ่มยึดอาชีพการทำนาเป็นอาชีพ ส่วนที่ที่ทำเมื่อก่อนเนี่ยเราก็ทำนาแล้วก็เน้นผลผลิตที่สูง แล้วก็มุ่งหวังเพื่อจะขายให้กับโรงสี แต่คราวนี้เนื่องจากยิ่งทำมันกับเหมือนมันยิ่งแย่ เพราะราคาข้าวก็มันไม่ดีแล้วก็ เหมือนกับว่าโรงสีเขาก็เป็นคนกำหนดราคาให้เรา ครับก็เลยมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เข้ามาเนี่ยได้มาเป็นศูนย์ข้าวชุมชนตอนนั้นเราก็เข้าไปขอความรู้จากทางศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าว เข้ามาถามทางศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวว่าผมอยากจะทำเมล็ดพันธุ์เนี่ยผมจะทำอย่างไร ก็พอดีปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สี่สิบสาม เนี่ย มีศูนย์ข้าวชุมชนครั้งแรก มีข้าวพันธุ์ปทุมธานีหนึ่งเข้ามาจุดกำเนิดให้ผมได้ได้รู้จักว่าการทำเมล็ดพันธุ์ข้าวมาจนถึงทุกวันนี้ผมก็เลยมีแรงจูงใจจาก ทำผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวปทุมธานีหนึ่งเสร็จแล้วทำให้กับศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวนครสวรรค์เสร็จแล้วเนี่ยผมได้รับโล่พระราชทานที่จังหวัดสุพรรณบุรีก็เป็นขวัญกำลังใจให้ให้ผมที่ว่าเอ้ยชาวนาอย่างเราก็เราก็ยังเราก็ยังได้ประสบผลสำเร็จ แต่คราวนี้ในเรื่องของการผลิตเมล็ดพันธุ์เนี่ยเราก็แบ่งพื้นที่จาก หนึ่งพันแปดร้อย กว่าไร่เนี่ยมาผลิตเมล็ดพันธุ์ให้กับศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวนครสวรรค์เนี่ยประมาณห้าร้อยกว่าไร่ทำไมมันได้น้อยขนาดนั้นเขาจะมีออเดอร์มาว่า รอบเนี้ยมันจะมีพื้นที่มาได้กี่ไร่กี่ไร่เราก็เพื่อมาต้องมาจัดสรรให้กับกลุ่มผลิตที่ขึ้นทะเบียนกรมการข้าวแล้วก็อีกส่วนหนึ่งผลิตให้กับทางบริษัทภาคเอกชนที่ร้านค้าทำให้ทำให้กลุ่มเราเนี่ย ยืนอยู่ได้โดยไม่ต้องไปพึ่งทำขายข้าวให้โรงสีเน้นไปที่เมล็ดพันธุ์ข้าวจนมาได้ผ่าน จี พี แรกๆผมคำข้าวรักโลกเนี่ยผมก็ยังตีโจทย์ไม่แตกเพราะมันเป็นคำศัพท์ใหม่ความหมายว่า บี ซี จี อย่างเงี้ยแต่จริงๆอ่ะโครงการในอย่างที่ลดต้นทุนเนี่ยคือหนึ่งทำนาไม่เผาฟางเนี่ยผมทำมาโดยกำเนิดอย่างที่เราได้เห็นนะภาพภาพข้าวอยู่เงี้ยเราคือไม่เผาฟางมาวิธีไถกบ วิธีเอาปล่อยเอาน้ำเข้านาแล้วก็ใช้ตัวย่อยสลายมันทำให้ทำให้ดินดีเพราะแล้วก็ใส่ปุ๋ยครั้งเดียวเนี่ยเราก็สามารถได้ผลผลิตดี ผมก็เลยบอกว่าการทำนาเปียกสลับแห้งเนี่ยเป็นจุดเด่นของของที่นี่เลย ในเรื่องของการลดต้นทุนเนี่ยเราคือจากที่ผลิตเมล็ดพันธุ์เนี่ยเราเน้นไปที่นาปักดำเราก็มีรถปักดำมีทั้งของส่วนตัวแล้วก็มีรถเกี่ยวแล้วก็จะมีพวก รถตักรถโฟล์คลิฟต์เพื่อทดแทนแรงงานก็ทำให้โครงการลดต้นทุนเพราะไม่ต้องไปใช้แรงงานคนมากและก็ไม่สุ่มเสี่ยงกับสารเคมีที่จำเป็นต้องใช้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเจ้าหน้าที่ของกรมการข้าวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นส่วนกลางหรือว่าส่วนภูมิภาคเนี่ยเขาก็จะมาถ่ายทอดให้องค์ความรู้ให้ในฐานะที่เราเป็นเกษตรกรเหมือนกับเป็นผู้นำเขาหน่อยนะเขาก็จะให้เราไปเรียนรู้ในเรื่องของเกษตรปราดเปรื่องบ้างอะไรบ้าง อของชาวนาต้นแบบอย่างเงี้ยทางกรมการข้าวเขาก็จะส่งให้เราไปไปเรียนรู้เราก็เอากลับมาถ่ายทอดให้กับพี่น้องเกษตรกรที่อยู่ข้างหลังไม่ว่าจะมีการอบรมอะไรเนี่ยเขาก็จะเชิญให้ไปถ่ายทอดความรู้ในเรื่องของกระบวนการผลิตเมล็ดพันธุ์หรือการใช้ สารชีวพันธุ์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเยาวชนตอนนี้ทางศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวนครสวรรค์กลุ่มถ่ายทอดเนี่ยเขาก็จะมีอย่าง smart farmer แล้วก็ส่งเสริมการขายออนไลน์ถ้าขายออนไลน์เราก็ไปให้ก็บอกว่าแปรรูปข้าวเนี่ยเพราะเด็กรุ่นใหม่เนี่ยรุ่นนี้เขาจะขายออนไลน์ทำให้เขามีรายได้แล้วก็เริ่มย้อนกลับมาปีนี้ทางกรมการข้าวได้สนับสนุนประสบการณ์ที่ผมทำทำนามาประมาณสี่สิบปีเนี่ยแล้วก็ส่งเข้าประกวดผมก็ภาคภูมิใจที่ได้ผมได้รับเป็นเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติสาขาอาชีพทำนาปีนี้เป็นขวัญและกำลังใจกับครอบครัวของผมที่จะทำงานต่อไปครับผม
นอกจากนี้พี่พิชัยโสทะยังกล่าวอีกว่า หากเราจะประสบความสำเร็จในอาชีพการทำนานั้น นอกจากจะใส่ใจรักในการเกษตร ต้องขยันหมั่นเพียรหาความรู้ในการต่อยอดและพัฒนาตนเองสม่ำเสมอ และใส่ใจคนรอบข้าง จึงจะสามารถประสบความสำเร็จเป็นชาวนาต้นแบบ หรือโมเดล smart farmer และผู้นำในชุมชนได้นั่นเองแหละค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะ
ค่ะ
ติดต่อเรื่องอะไรคะ
มาขอที่ดินทำกินครับ
A few minutes later.
สปกเราติดต่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
ฮะ
ฟรี
ฟรี ฟรี
ไม่ว่าจะสอบเขต แบ่งแปลงรังวัดที่ดิน ขึ้นทะเบียนทำกิน สินเชื่อกองทุน ทุกอย่างบริการฟรี เพราะสปกติดต่อฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย
ทุกอย่างสปกบริการฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย
คุณผู้ชมคะเวลาพูดถึงกระบี่เชื่อว่าหลายท่านเคยมาเยือนเคยมาเที่ยวแล้วบางคนบอกโอ้เกาะพีพีก็ไปแล้วอ่าวไร่เลก็ไปแล้วอ่าวนางก็ไปแล้วนะคะแต่ว่าคุณผู้ชมคะถ้าจะมาเที่ยวอีกมีสถานที่ท่องเที่ยวที่เรียกได้ว่าเป็น unseen แล้วก็เป็นที่ใหม่มาแรงที่อยากแนะนำและแน่นอนแนะนำเองไม่ได้ค่ะต้องพ่อเมืองของเราเลยนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่นะคะท่านภาสกรบุญยลักษณ์ค่ะสวัสดีค่ะ มากระบี่หลายคนบอกอุ้ยมาหลายครั้งแล้วแต่หลายคนก็บอกว่าอยากมาแต่มีที่ใหม่ๆที่ท่านผู้ว่าอยากจะแนะนำให้กับคุณผู้ชมได้รู้จักมีบ้างไหมคะอะไรที่เป็น unseen ในตอนนี้
ก็ที่พูดไปในเทปแรกนะครับก็คือเรื่องการท่องเที่ยวทางทะเลนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยกระบี่มีอะไรมากกว่าที่คิดนะครับจริงๆอย่างบนทางบกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่อยากจะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวเลยก็คือแหล่งน้ำพุร้อนเค็ม
ค่ะร้อนแล้วเค็มด้วยไม่คือจะไม่เหมือนกับที่อื่นที่อื่นจะเป็นน้ำพุร้อนจืดถูกต้องไหมคะ
นะครับ ครับ คือในโลกนี้มีแค่สองที่เท่านั้นเองนะครับที่เช็ก
ค่ะ อา
กับที่คลองท่อมจังหวัดกระบี่นะครับในบริเวณดังกล่าวเนี่ยเป็นแหล่งน้ำนะครับที่เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติอันนี้เป็นไปตามที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้สนับสนุนให้มีจังหวัดที่มีแหล่งน้ำตามธรรมชาติมีประมาณสัก
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด จังหวัดนะครับทั่วประเทศจังหวัดกระบี่ก็เป็นจังหวัดหนึ่งนะครับที่มีแหล่งน้ำธรรมชาติที่เป็นแหล่งน้ำพุร้อนเค็มน้ำผุดขึ้นมาจากใต้ดิน
ค่ะ อันนี้คือผุดทั้งปีเลยไหมคะท่านคะ
ผุดทั้งปีเลยครับน้ำมีอยู่ตลอดแล้วก็เป็นบ่อน้ำสาธารณะที่คนก็นิยมนะครับในเรื่องของการไปแช่นะครับได้ในเรื่องของระบบหมุนเวียนของโลหิตนะครับเรื่องโรคผิวหนังต่างๆเราพยายามที่จะวางตำแหน่งของการท่องเที่ยวของเรานะครับในเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพนั่นคือ
ค่ะ อืม ค่ะ
Wellness Center
ค่ะ
นะครับเนื่องจากว่าเรามีแหล่งทรัพยากรที่มีคุณค่าและสามารถจะพัฒนาต่อยอดได้เรามีน้ำตกร้อน
น้ำน้ำตก
นะครับซึ่ง
ปกติน้ำตกเย็นค่ะ แต่น้ำตกของเราเป็นน้ำตกร้อน
ใช่ครับ แต่ของเราเนี่ยเป็นน้ำตกร้อนนะครับก็อย่างที่เรียนว่าจริงๆแล้วในส่วนของเราเนี่ยข้างใต้เราก็มีรอยเลื่อนนะครับจริงแถวคลองมะลุยนะครับอันนี้ก็เป็นรอยเลื่อนหนึ่งที่ที่ที่อาจจะมีพลัง
อ๋อค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ส่งมาบ้างก็เลยทำให้ใต้ดินเนี่ยอาจจะมีความร้อนนะครับก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งที่ที่น่าสนใจนะครับโดยเฉพาะน้ำตกร้อนเนี่ยทุกคนก็อย่างที่ทราบว่าน้ำตกส่วนใหญ่ก็จะเย็นเจี๊ยบเลย
ค่ะ
แต่นี่น้ำตกร้อนนะครับก็เป็นความงดงามของธรรมชาติที่คนมักนิยมไป แล้วก็มีในส่วนของสระมรกต
อืม
นะครับต้องบอกว่าเป็นสระภูเขาหินปูน
ค่ะ
ที่มีความงดงามสวยงามมากคำว่ามรกตเนี่ยไม่ได้พูดให้มันต่างไปจากความเป็นจริงเลย
คือเราไม่ได้เอาสีอะไรไปใส่ใดๆทั้งสิ้นใช่ไหมคะ
ไม่มีครับเป็นความงดงามตามธรรมชาตินั่นหมายถึงว่าในบริเวณดังกล่าวเนี่ยเราส่วนใหญ่พื้นที่จังหวัดกระบี่เต็มไปด้วยภูเขาหินปูนเยอะมากนะครับงั้นในส่วนของสระมรกตเนี่ยจริงๆต้องมองทะลุลงไปเห็นน้ำใสมากเห็นตัวปลาสามารถเห็นความงดงามในเรื่องสีของน้ำตกได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นสระของเราเนี่ยก็จะมีความงดงามมากนักท่องเที่ยวถ่ายรูปไปเนี่ยต้องเรียนว่าไม่ผิดหวังบางทีท่านเห็นรูปเนี่ยท่านอาจจะไม่เชื่อแต่นี่คือความเป็นจริงเลยที่เรามีความสวยงามขนาดนั้น
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ถัดมานะครับก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคลองหลูดนะครับหรือท่าปอมคลองสองน้ำท่านมาศึกษาระบบนิเวศทางธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นเรื่องของป่าชายเลนสามารถพายเรือคายักนะครับไปตามที่ท่องเที่ยวต่างๆอย่างคลองหลูดเนี่ยเราก็มีบริการเรื่องการพายเรือคายักไปดูถึงต้นน้ำเลยพายเรือเข้าไปในป่าชายเลน
ค่ะ เป็น เป็นป่าโกงกางเป็นอะไรอย่างนั้นใช่ไหมคะ
เป็นป่าโกงกางเป็นป่าชายเลนนะครับจะเห็นความงดงามน้ำใสเห็นตัวปลาเลยนะครับรวมทั้งน้ำผุดเกิดขึ้นมาตลอดปีนะครับนั้นในส่วนของจังหวัดกระบี่เองต้องเรียนว่าถ้ามาจริงเนี่ยไม่ได้แต่เรื่องทางทะเลเท่านั้นจริงท่านใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยกระบี่มีอะไรมากกว่าที่คิดครับ
อาค่ะ อืม ค่ะ คุณผู้ชมคะ สัปดาห์เดียวเนี่ยเที่ยวไม่ได้แน่ๆนะคะ เหมือนอย่างที่ท่านผู้ว่าบอก นักท่องเที่ยวมาอยู่กันแบบโอ้โหหลากหลายเดือนก็ยังเที่ยวไม่ครบเลยค่ะ คุณผู้ชมเองนะคะที่อยากมาเที่ยวกระบี่ แหมเนี้ยต้องให้ท่านพ่อเมืองเชิญชวนเลยค่ะว่าอย่าลังเลรีบมาไหมคะ เชิญชวนหน่อยค่ะ
ครับก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับไม่ว่าจะเป็นชาวต่างประเทศหรือชาวไทยก็ตามต้องเรียนว่าในประเทศไทยเนี่ยเรามีสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆมากมายนะครับที่เป็นธรรมชาติ เรามีจุดขายนะครับที่เรามุ่งเน้นในเรื่องของการวางยุทธศาสตร์เนี่ยก็คือเรื่องของการรักษาทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเราต้องการให้คนมาเห็นกับบรรยากาศนะครับของการท่องเที่ยวอย่างแท้จริงเพราะนั้นแล้วเชิญชวนพี่น้องนะครับโรงแรมเราก็มีห้าร้อยกว่าโรงนะครับมีห้องพักกว่า สองหมื่น กว่าห้องก็เชิญชวนพี่น้องได้มาสัมผัสบรรยากาศการท่องเที่ยวที่เป็นธรรมชาติโดยตรงครับ
กระบี่พร้อมแล้วนะคะสำหรับการต้อนรับนักท่องเที่ยวในทุกๆมิตินะคะ คุณผู้ชมถ้าพร้อมแล้วเก็บกระเป๋าแล้วมาเที่ยวกระบี่ด้วยกันค่ะ วันนี้ขอบคุณท่านผู้ว่าค่ะ
ขอบคุณครับแม่
ต้นก็ทำงานมานานแล้ว ต่อก็เรียนจบแล้วก็มีงานทำแล้ว แม่ว่าเราลองดูดูบ้านใหม่สักหลัง ดีกว่าเช่าบ้านเขาอยู่อ่ะ ดีไหมลูก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์เราใส่ใจความสำคัญของการมีบ้าน เราจึงออกแบบสินเชื่อบ้าน รวมถึงให้คำแนะนำเพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการ ให้ความฝันในการมีบ้านของคนไทยได้กลายเป็นจริง ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้าน
อัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจไปแล้วนะคะ เดี๋ยวในช่วงหน้า กลับมาติดตามเรื่องราวของการแก้ไขปัญหาภัยแล้งดีกว่าค่ะ จะมีวิธีการไหนอย่างไรบ้าง เดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามชมด้วยกันค่ะ